ตามชมด้วยนะครับกับพยัคฆ์ยี่เกนะครับฝากไปกับแฟนๆทุกๆคนนะครับฝากชื่อ ผู้กองเดชาไว้ด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้ด้วยประมาณปลายเดือนนี้นะฮะได้ฟังกันแน่นอนกับเพลงประกอบละครพยัคฆ์ยี่เกนะครับฝากไว้ให้แฟนๆทุกคนช่วยกันสนับสนุนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับที่ช่วยกันโหวตกับรายการ07โชว์นะครับทุกๆคะแนนนะครับทุกๆคนเลยที่มอบให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับฟังผลงานเพลงสนุกๆกันต่อเลยแล้วกันนะครับ มอบไปกับสาวๆวัยจ้าบวันนี้ทุกคน เริ่มหายใจไม่ออกแล้ว ขออนุญาตนะครับ เจอคนถูกใจแม่สาวรุ่นใหม่หญิงไทยงามแท้น่ารักน่าแลอยากคอย take care ตามรัก มีแฟนหรือยังละน้องนางคนโก อยากจะขอเบอร์โทรไว้ say hello ด้วยครับ เอาจ้า แต่งตัวชัวดีสงสัยจะมีงานเข้า ไม่อยากจะเดาดึกใจจะเศร้า อาภัพ เอาจ้า อยากเป็นคู่ควงคอยเฝ้าหัวชิดใกล้ ปัญหาใดๆพี่เต็มใจแบกรับ เอาจ้า พี่เป็นคนโสด มอบไปกับสาวๆวัยจ้าวันนี้ทุกคน เริ่มหายใจไม่ออกแล้ว ขออนุญาตนะครับ เจอคนถูกใจแม่สาวรุ่นใหม่หญิงไทยงามแท้น่ารักน่าแลน่าคอยจะแค่ตามรัก มีแฟนหรือยังละน้องนางคนโก อยากจะขอเบอร์โทรไว้ say hello ด้วยครับมาว่าให้แฟน เจอคนถูกใจแม่สาวรุ่นใหม่หญิงไท งามแท้น่ารักน่าแลอยากคอย take care จริงๆเลยครับ กรุณาหน่อยครับ จ้า เอาจ้าจ้า ไม่ยากไม่จนน้องจะสน ไม่พี่ หน้าตาก็ดีแถมยังมีหลักทรัพย์ จ้า เอาจ้าจ้า ถ้าน้องสามไว้มีห้องใจเอาไว้ จะหอบสตางค์เอามาวางให้นั้น เจอคนถูกใจแม่สาวรุ่นใหม่ไทยงามแท้น่ารักน่าแลอยากคอยเธอแค่จริงๆเลยครับ จ้า